ปัจจุบันเทคโนโลยี 5G ได้เข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ในแง่การวางแผนตลาดออนไลน์ หรือแผนพัฒนาและบริหารระบบสารสนเทศการตลาด หรือ Marketing Information System เพื่อการสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง จึงถือเป็นเครื่องมือสำคัญต่อความสำเร็จในการสร้าง branding ให้กับประเทศไทย ด้วยการทำงานแบบบูรณาการทางข้อมูลดิจิทัล และเทคโนโลยีสร้างแรงจูงใจให้ออกเดินทางท่องเที่ยวไทยอย่างยั่งยืน ด้วยเหตุนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือ ททท.จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ด้านดิจิทัลปี 2566 โดยมีเป้าหมายที่จะนำองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรดิจิทัล หรือ Smart TAT เพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทย สู่การแข่งขันระดับโลกด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล พร้อมพัฒนาสู่การเป็น Smart Data สร้างระบบฐานข้อมูลกลางด้านการตลาดการท่องเที่ยว เพื่อบูรณาการข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงลึก วันนี้เราจะพาทุกท่านมารับชมกันว่าเทคโนโลยี 5G นั้นมีส่วนช่วยในการดำเนินยุทธศาสตร์ด้านดิจิทัล ตามที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้กำหนดเป้าหมายไว้ได้อย่างไรกันค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ได้กำหนดยุทธศาสตร์ด้านดิจิทัล ปี 2566 ด้วยเป้าหมายการนำองค์กรสู่การเป็นองค์กรดิจิทัล หรือ Smart TAT เพื่อการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยสู่การแข่งขันระดับโลก พร้อมจัดกิจกรรมเอาใจ Amazing Friend สร้างความสัมพันธ์กับผู้ติดตามของททท.ทางออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยีรวบรวมข้อมูล และออกแบบประสบการณ์ที่ตรงใจกับนักท่องเที่ยว แผนการพัฒนาและบริหารระบบสารสนเทศการตลาด หรือ Marketing Information System ที่มุ่งใช้เทคโนโลยีและระบบสารสนเทศต่างๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการหาข้อมูลการท่องเที่ยว การวางแผนการเดินทาง และการแชร์เรื่องราวประสบการณ์การท่องเที่ยวของตนเอง และสามารถบริหารความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริโภคได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจัดว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง ด้วยการประยุกต์ใช้เว็บไซต์แอปพลิเคชันทางมือถือ สื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook Twitter Instagram TikTok และ LINE เป็นต้น รวมทั้งสิ้นกว่า 12 ช่องทาง ในการทำการตลาดผ่านคอนเทนต์ โดยอาศัยเทคโนโลยี 5G ที่รวดเร็ว ครอบคลุม และทันสมัยในการดำเนินการทางยุทธศาสตร์ดังกล่าวค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันยุทธศาสตร์ออนไลน์ ที่ทางททท.นำเทคโนโลยี 5G มาใช้ประโยชน์กันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนิธีศรีแพร รองผู้ว่าการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้าน ดิจิทัลวิจัยและพัฒนาครับ ผู้คนในปัจจุบันเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับเรื่องของการท่องเที่ยวก็เหมือนกันนะครับ เรื่องดิจิทัลเรื่องของความเป็น smart tourism เนี่ยได้เข้าไปอยู่ในกระบวนการหรือแนวทางการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อให้เท่าทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยททท.เราเองก็เลยมี ความจำเป็นที่จะต้องยกระดับการทำงานของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่การทำงานของททท.เนี่ยเราก็มีอยู่ 2-3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรียกว่า drive demand นะครับ ก็คือการสร้างการรับรู้แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทย 2 ก็คือเรื่องของการ shape supply ก็คือการยกระดับปรับปรุงนำเสนอ บริการ แล้วก็สินค้าต่างๆนะครับ ให้เหมาะสมตรงกับความต้องการของนักท่องเที่ยว และสุดท้ายก็คือ strive for excellence นะครับ ก็คือการยกระดับการทำงานในองค์กรให้มีความพร้อมเป็น HPO หรือ High Performance Organization ก็มีการขับเคลื่อนด้วย Data นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของการดูแลหรือการให้บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ก็คงต้องเริ่มตั้งแต่ การสร้างการรับรู้สร้าง awareness ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ พอเป็น Smart TAT เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโซเชียลมีเดียนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวเองให้ความสนใจในการค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ดูความเป็นไปได้ ดูความสนใจต่างๆ ในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็โลกออนไลน์ต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จึงต้องมีการประยุกต์ใช้ในเรื่องของแพลตฟอร์ม เช่น Facebook Instagram Twitter YouTube TikTok นะครับ แล้วก็ Line นะครับเข้ามา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารนะครับ หรือการสร้าง inspire ให้กับนักท่องเที่ยวว่าเมืองไทยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ แล้วเมื่อนักท่องเที่ยวสนใจแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีการสอบถามเข้ามาให้ข้อมูลต่างๆ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านี้ หรือประยุกต์ใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้มาในการที่จะ สร้างการรับรู้ให้กับนักท่องเที่ยว แล้วเมื่อนักท่องเที่ยวสนใจนะครับ เราก็มีการทำงานร่วมกับ OTA หรือ Online Travel Agent เพื่อที่จะเลือกเส้นทางบินสายการบินต่างๆ เลือกโรงแรม เลือกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เราก็มีการทำงานร่วมกับ OTA เหล่านั้นนะครับ อาจจะยกตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Expedia นะครับ Agoda TripAdvisor หรือแม้กระทั่ง Booking.com นะครับ ทั้งในแง่ของการนำเสนอสถานบริการที่มีคุณภาพนะครับ ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ สถานบริการที่ ตรงกับความต้องการของนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะครับนั้นการที่เราทำงานร่วมกับ OTA เนี่ยไม่เพียงแต่เป็นการเสนอข้อมูลเท่านั้น เรายังทำในเรื่องของการส่งเสริมการขายด้วยนะครับ แล้วเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงเมืองไทยนะครับเราก็อาจจะมีการประสานงานกับแพลตฟอร์มอื่นๆอีกเช่น Grab นะครับในเรื่องของการเดินทางไปในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หรือแม้กระทั่งทักทายนะครับทักทายนี่ก็เป็นแพลตฟอร์มของเอกชนที่ทำในเรื่องของการนำเสนอแพ็กเกจนะครับที่เรียกว่าเป็น Pass นะครับ แอปพลิเคชันของททท Amazing Thailand ก่อนนะครับสามารถดาวน์โหลดขึ้นมาอยู่ในมือถือของแต่ละคนได้ ซึ่งแอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับก็หน้าที่หลักก็คือการ ส่งมอบข้อมูลหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวนะครับก็เป็นลักษณะของ information นะครับแล้วเมื่อนักท่องเที่ยวสนใจนะครับอาจจะเข้าไปดูตั้งแต่ก่อนเดินทางมา หรือแม้กระทั่งเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็เชื่อมโยงกับ Google Map นะครับซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะเลือกบริการที่เกี่ยวข้อง เช่นเรื่องของอาจจะมีเรียก Grab มีจองโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเส้นทางท่องเที่ยว แล้วก็โรงแรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องและสถานบริการอื่นๆนะครับรวมถึงการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของตำรวจนะครับ Police I Alert You นะครับตำรวจท่องเที่ยวที่จะคอยดูแลให้ความปลอดภัยนะครับหากนักท่องเที่ยวมีปัญหามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนี่ก็สามารถเข้าถึงแอปของตำรวจผ่านแอปของทททได้นะครับ แล้วในอนาคตเราก็จะมีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับที่เป็น OTA ที่เป็น e-commerce ต่างๆนะครับมากขึ้นนะครับเพื่อทำให้การบริการของเรามีความครอบคลุมนะครับแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนการบริการต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างทั่วถึงต่อไป นะครับนี่ก็คือเรียกว่าการส่งเสริมความเป็น Smart TAT หรือ Smart Tourism นะครับที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ นั้นส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับหน่วยงานต่างๆ ที่ช่วยกันดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ไม่ให้เกิดการถูกทำลายนะครับจากในสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของการบริการที่ มีคุณภาพจริงใจกับนักท่องเที่ยวนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความประทับใจนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายอยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็มีความประทับใจที่จะบอกต่อ แล้วก็กลับมาเดินทางท่องเที่ยวของประเทศเราอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้การเดินทางท่องเที่ยวของเราเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
เห็นได้ว่ากลยุทธ์ทางการตลาดที่ททท.ได้นำข้อดีของเทคโนโลยี 5G เข้ามาใช้นั้น สามารถช่วยกระตุ้นความต้องการของผู้บริโภคได้ตรงตามเนื้อหาหรือความสนใจ และสามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวในการสืบค้นข้อมูล การท่องเที่ยว ทั้งโปรโมชั่น แหล่งท่องเที่ยว ที่พัก ร้านอาหาร เทศกาลงานประเพณี ตลอดจนกิจกรรมทางการท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย นอกจากนี้ยังอาศัย AI มาประยุกต์ใช้เพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูล ออกแบบแผนการประชาสัมพันธ์ หรือกลยุทธ์ทางการตลาดที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค รวมทั้งออกแบบนวัตกรรม การบริการดิจิทัล การพัฒนาการตอบโต้แบบอัตโนมัติกับนักท่องเที่ยว และการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อจัดการความสัมพันธ์เพื่อสร้างความผูกพันกับผู้บริโภคได้อีกด้วยค่ะ